มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ ตอรอตาโร นะคะ วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็เป็นพลังงานคลิป Set Twin Flame ซึ่งเป็น Love Message นะคะ ใครจะทำแยกให้เพื่อไม่ให้แต่ละคลิปมันยาวเกินไปนั่นเองนะคะ ก็มาดูกัน และไพ่นี้ก็จะเป็นไพ่ที่ใช้พลังงานข้อความด้วยนะ แล้วก็ไข่มีศัพท์ข้อความเกริ่นเป็น intro ไว้แล้วตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตามหน้าปกรูปเนี่ยของคลิปนี้เลยนะ พลังงานข้อความต้องบอกตรงว่าเป็นไพ่ข้อความที่น่ารัก อืมอ่ะก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อืมใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงแล้วก็สั่ง paper ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ตามนี้นะคะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ add มา ขอคนที่มีความพร้อม คือพร้อมอยากจะจองอ่ะ เออ คือ คือมีใจที่อยากจะจอง มีใจที่แบบจริงจัง ถ้าใครที่รู้สึกว่า add มาไว้ก่อนค่ะ add ทิ้งไว้ หรือบางทีแบบรู้สึกยังลังเลไม่แน่ใจ ก็อย่าเพิ่ง add มา เพราะว่ามันจะทำให้เสียโอกาส เพราะว่าถ้าใครที่ add มาแล้วแบบว่าไม่ได้มีการจองจริงๆ แล้ว add มาทิ้งเฉยๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไข่ก็ต้องขออนุญาตเคลียร์ออก อืม เพราะว่ามันจะทำให้บางท่านที่เขาอยาก add นะมัน add ไม่ได้แล้วบางทีไลน์มันมีปัญหาด้วย แล้วก็เป็นการเคลียร์เพื่อนไม่ให้มันรกหรือมันเต็มตลอด อืมนะคะ ทีนี้ แล้วก็เหมือนเดิมไข่ประชาสัมพันธ์ก็คือไข่มีการเปิดรับสมาชิกช่องนะคะ ใครต้องการเป็น best fan เป็น top fan ก็มาสมัครได้ ถูกมาก <laughs> ถูกมาก แล้วก็ใครต้องการจะ support ช่องก็สามารถ support ได้ ใครรู้สึกว่า เอ้ย เป็น เป็น เป็นแฟน เป็นแฟนติดตามกันมานาน ใครที่รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนอยาก support กัน ก็สามารถ support ได้ตรงนี้นะคะ เพราะไข่เอาพลังงานบวกดีๆ เอา guideline ดีๆมาให้เสมอนะ ทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยนะคะ ว่า energy เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อย ขอดูพลังงานรักตรงนี้หน่อยสิ ขอดูพลังงานความรู้สึกพลังงานรักของ Twin Flame ที่มีต่อพวกคุณหน่อยค่ะ พลังงานความรักความรู้สึกของ Twin Flame ที่มีต่อพวกคุณพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความรู้สึกของ Twin Flame ที่มีต่อพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อย Twin Flame มีความรู้สึกอย่างไรต่อพวกคุณ ขอดูพลังงานรักหน่อย Twin Flame มีพลังงานรักอย่างไรถึงพวกคุณ พลังงานรัก Twin Flame มีพลังงานรักอย่างไรถึงพวกคุณ ขอดูไพ่หน่อยค่ะ อืม โอเค ไหนขอมาดูไพ่ เดี๋ยววันนี้ไข่ใช้ไพ่ชุดนี้ เซตนี้ ขอมาดูนิดนึง ขอดูหน่อยสิว่า Twin Flame ของหลายๆท่านตรงนี้รู้สึกอย่างไรกับพวกคุณ Twin Flame ของหลายๆท่าน รู้สึกอย่างไรกับพวกคุณ ขอดูหน่อยค่ะ Twin Flame ของหลายๆท่านรู้สึกอย่างไรกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ Twin Flame รู้สึกอย่างไรกับพวกคุณ Twin Flame มีข้อความความรู้สึกอย่างไรจะส่งถึงพวกคุณสะท้อนถึงพวกคุณตรงนี้บ้าง ว้าว Twin Flame มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ Twin Flame มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ ขอดูหน่อยสิ Twin Flame มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ Twin Flame ของพวกคุณมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ ขออภัยนิดนึง Twin Flame มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ Twin Flame มีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณ อืม ใครมีความรู้สึกว่า Energy ตรงนี้น่ะ มันมีพลังงานแบบนี้ ไพ่มันมีพลังงาน children ใช่ป่ะ children ตรงนี้คือมันเป็นในเรื่องของพลังงานอย่างเช่นพวกรักที่ immature รับรักแบบ immature ก็คือเขาเรียกว่า บางท่านตรงนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่คุณเกี่ยวข้อง ไม่ว่าเขาจะเป็นปัจจุบันอดีตหรืออนาคตอะไรก็ตามแต่ อะไรที่เป็น twin flame กัน มันมีพลังงานลักษณะที่ อาจจะมีเรื่องของอย่างเช่นปัจจัย พฤติกรรม ไลฟ์สไตล์นิสัยที่มีใครที่เป็นในลักษณะที่แบบว่าเด็กๆ หรือ immature หรือคนที่วุฒิภาวะที่มันแบบไม่โต หรือวุฒิภาวะที่มันแบบไม่มากพอในความสัมพันธ์ สำหรับบางท่านตรงนี้ อาจจะเป็นอย่างที่ใครบอกอาจจะเป็นตัวคุณหรือคุณดิวหรือต้องเจอกับใครอะไรแบบนี้ แล้วก็มีพลังงานที่เป็นลักษณะของ energy ที่เกี่ยวกับในด้านความสัมพันธ์ที่ต่างวัย ความสัมพันธ์อย่างเช่นคุณวัยเด็กกับเขามากๆ เขาวัยเด็กกับคุณมากๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี energy ที่เกี่ยวกับพวกพลังงานลักษณะที่แบบว่า children นั่นหมายถึงใครบางคนที่มีลักษณะของ เด็กในชีวิตหรือบุตรติดหรืออะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้ได้ด้วย ทีนี้ พลังงานไพ่เอเดน เอเดนอยู่ไหนลูก เอเดน อ๋อเล่นอยู่ในห้องได้ยินเสียงแหละ พลังงานตรงนี้มีไพ่ very soon ค่ะมีความรู้สึกว่า twin flame ของบางท่านในคลิปนี้ อยากจะเข้ามาหาหรือทำอะไรบางอย่างเร็วๆมากๆ เออ มันจะมีพลังงานในช่วงใกล้ๆ อย่างเช่นใกล้ๆสัปดาห์นี้ใกล้ๆเดือนหน้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใกล้ๆต้นปีอะไรแบบเนี้ย มันจะมีพลังงานสาย energy ที่แบบว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าต้องตัดสินใจ ในอนาคตอันใกล้หรือมีอะไรบางอย่างที่จะต้องได้เจอ หรือมีบางอย่างบางคนได้มีโอกาสได้คุย หรือบางคนมี energy ของใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวพันหรือมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอะไรในลักษณะใกล้ๆตรงนี้ ของพลังงานตรงนี้นะ ทีนี้ energy ไพ่เนี่ยที่ไข่มีแบบกรุบกริบให้นิดหน่อยก่อนที่จะมีไพ่ที่เป็นเซตข้อความให้ก็คือพลังงานมี energy นี้ด้วยอัศวินไม้เท้าไอไอไพ่แบบนี้แหละ แล้วไพ่ของคุณมี very soon ด้วย พลังงานนี้เป็น energy อัศวินที่ขี่ม้าเนี่ยห่อเข้ามาเลย อืม นะคะ คือเป็นไพ่ที่ถือถือว่าค่อนข้างเร็ว เป็นไพ่อีก energy หนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างเร็ว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พลังงานอัศวินดาบก็ตาม แต่อัศวินไม้เท้าเป็นไพ่ที่ถือว่าเร็ว แล้วก็เป็นไพ่ที่แบบค่อนข้างที่จะเหมือนมี passion ของการที่อยากจะเข้ามาหรือว่าอยากมี passion กับใคร Twin Flame อยากมี passion กับคุณ คุณมี energy พลังงานที่มีเหมือนคล้ายๆกับมี passion กับใครบางคนที่เป็น Twin Flame ซึ่งอยากจะเหมือนคล้ายๆกับมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ให้เกิดขึ้น หรือมีการบางคนตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่รอในช่วงใกล้ๆตรงนี้ หรือใครบางคนรอใครเข้ามาแบบเร็วๆมันมีพลังงานในลักษณะของความปรารถนาตรงนี้ มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นในแนวนี้แบบนี้ได้ด้วยไพ่พลังงานจะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็ไพ่มีเนี่ยนอกจากอัศวินไม้เท้ามีไพ่หนึ่งไม้เท้าด้วยค่ะ บางท่านตรงนี้คุณเป็นพลังงานไฟนะ คุณเป็นพวกพลังงานไฟที่เป็นเมษสิงห์ธนู หรือคุณเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นไฟเมษสิงห์ธนู กับสองพลังงานตรงนี้มี energy ที่เป็นลมด้วยก็คือเมถุนตุลกุม คุณอาจจะเป็นลม หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นลม อยู่ตรงนี้ เออ และพลังงานตรงนี้มี energy ของพวกพลังงานที่เป็นแบบว่า ใครที่มีลักษณะของวัยที่แตกต่าง หรือเป็นใครที่มีวัยที่เป็นเกี่ยวกับพวกวัยเด็ก ๆ อะไรแบบนี้ได้ด้วย ที่สำคัญคือเอเดน เบาๆลูก <clears throat> be gentle be gentle play with play with your toy gentle พลังงานตรงนี้นะคะ มีมี energy หนึ่งไม้เท้า ซึ่งมันเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าไพ่ไม้เท้าขึ้นมาแบบคู่เลยอะ่ะ มันเป็นไพ่พลังงานของการมี passion มาก ๆ มีความอยาก มีความ need มีความปรารถนา และที่สำคัญไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่เลขหนึ่งด้วย มันเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับว่า อย่างเช่น ใครบางคนที่อยากให้ไฟรักเกิดขึ้น หรืออยากมีการเริ่มต้น หรืออยากมีการเหมือนคล้ายๆอย่างเช่นถ้าคู่บางคู่คือคนบางคนที่ยังมีในเรื่องของถ่านไฟเก่า หรือการรอการ spark รอการรอเหมือนคล้ายๆว่า รอการมี communication ที่ดีกับใคร รอการที่จะสามารถเคลียร์หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งดีๆ ที่สามารถต่อยอดแล้วบางคนมีความหวัง ที่สำคัญไพ่มี energy ไพ่นี้ด้วยเด็กถือดาบอย่างที่บอกคือมีพลังงานธาตุลมที่สำคัญคือ มีใครตรงนี้ที่เป็นพวกพลังงานส่องกัน หรือยังเหมือนรู้เหมือนยังรู้อะไรบางอย่างในชีวิตของบางคน หรือของซึ่งกันและกันอยู่บ้างสำหรับบางท่าน หรือเป็นคนที่มีพลังงานการเช็คหรือการส่องกัน อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อืม Spying checking อยู่ตรงนี้ มันจะมีไพ่ใบหนึ่งที่ไข่แอบเห็น ไพ่มันมีพลังงานเจ็ดดาบตรงนี้ไข่จะบอกอย่างนี้ว่ามันมีพลังงานนี้ค่ะหนึ่งมันมีใครบางคนที่มีความรู้สึกบางอย่างแต่ แต่ในในทาง ทางกลับกันการกระทำคำพูดเป็นอีกอย่าง เอเดนอะไรอะลูก Mommy almost done Mommy almost done <laughs> เดี๋ยวไปเล่นด้วย คือพลังงานอะไรจะมี energy แบบนี้และที่สำคัญค่ะมีความรู้สึกว่าใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับจะต้องมีเขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานในลักษณะที่ บางคนเนี่ยจะต้องระวังในลักษณะอย่างเช่นว่าใครที่แบบไม่จริงใจไม่จริงจัง หรือใครบางคนที่แบบว่า บางครั้งคนเราอ่ะความสัมพันธ์ของบางคู่มันจะมีแบบนี้นะมันจะมีใครบางคนที่แบบว่าบางทีแบบ โกหกใครบางคน บางทีบางคนเป็นแบบการโกหกแบบเจตนาหรือบางคนเป็นการโกหกแบบไม่เจตนา หรือไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้เออมันมีพลังงานแบบนี้กับสองคือมันมี energy ที่แบบว่าเขาเรียกว่าใครบางคนที่มีความรู้สึกบางอย่างแต่ไม่สามารถที่จะแสดงออก ไปแบบที่ตัวเองรู้สึกหรือเป็นการเหมือน hiding บางอย่างหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่มี energy ที่อย่างเช่นแบบคนบางคนเนี่ยจะต้องให้ดูสถานการณ์แล้วก็ประเมินความสัมพันธ์แล้วก็ประเมินการกระทำประเมินความ ความซื่อสัตย์และความจริงใจจริงจังให้ดีๆเวลาที่มีใครเข้ามานะคะอืมหรือแม้กระทั่ง ใครที่พยายามมากลับเข้ามาในชีวิต หรือว่าแม้กระทั่งใครบางคนที่เข้ามาใหม่ๆหรือใครบางคนที่เป็นอะไรที่เป็นแบบ passion ใหม่ๆอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านนะนะอืมทีนี้ไพ่ข้อความมี energy นี้ ไพ่มี I wanna marry your ass ไพ่มี you are my future wifely ไพ่มี be patient with me my love ใครมีความรู้สึกว่า energy ตรงนี้มีใครบางคนตรงนี้ที่รู้สึกได้ว่าคุณคือคนในอนาคตแต่ขอให้อดทนกันหน่อยนะ อืม คู่บางคู่ตรงนี้อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของการที่อย่างเช่นว่าแบบ ใครบางคนทำผิดกับใครใครบางคนที่เป็นพวกคู่ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางท่านตรงเนี้ย คุณอาจจะดีลหรือเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นพวก player อะไรแบบนี้มาได้ด้วยนะคะ player ของใครก็หมายถึง playboy playgirl หรือมันแค่ว่าคนที่แบบว่า เขาเรียกว่า คนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่จริงใจจริงจังหรือเหมือนช่วงเวลาแบบบางช่วงก็คือใครบางคนที่อาจจะมีความโลเลได้ เออมันมีพลังงานบางท่านที่จะมี energy แบบนี้เพราะว่าด้วยความที่เห็นไพ่บางอย่างในเซตเซตบางเซตตรงนี้แล้วก็พลังงานตอนนี้นะใครจะบอกว่า ใครบางคนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเห็นถึงความเหมือนคล้ายๆกับศักยภาพบางอย่าง หรือเห็นถึงความสำคัญบางอย่างของพวกคุณ ไม่ว่าในปัจจุบันหรืออดีตบางท่าน พวกเขาเหล่านั้นอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรหรือไม่ดีกับคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่งบางคนที่มีพลังงานแบบว่าไม่ดี มีพลังงานของการกระทำไม่ดีกับใคร แล้วมีเอฟเฟกต์หรือมีผลกับกับความสัมพันธ์ อาจจะเป็นบางท่านที่อยู่ในช่วงแบบนี้ หรือเป็นบางคนที่เกิดมาก่อนหน้านี้ได้ด้วยค่ะ เป็นบางท่านที่มีพลังงานที่แบบสิ่งแย่ๆ หรือใครที่แบบทำไม่ทำไม่ดีกับเรา หรือเป็นพลังงานของความแบบ ไม่ไม่ไม่แบบไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจอะไรแบบนี้ เป็นอะไรที่บางทีเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ แบบ มาเร็วไปเร็วอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านมีพลังงานแบบนี้ได้ด้วย Energy ตรงนี้ Twin Flame ของพวกคุณนะคะ Twin Flame ที่อ่าเพราะว่าไพ่ Twin Flame เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า Twin Flame เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ ลึก ลึกตรงที่ว่าคนเราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมีคู่ที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่ชีวิตที่จะอยู่กันไปยาวๆหรือเป็นคู่ชีวิตที่ตลอดไปอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถมีแบบสองคนสามคนสี่คนห้าคนแปดคนสิบคนอะไรแบบนี้คือมัน <laughs> มันมันไม่ดีเออมันไม่ดีถ้าใครที่มีแบบ ภรรยาสามีอะไรที่มันเยอะๆเนี่ยก็ ไม่ดีเออไม่ดี ทีนี้พลังงานตรงนี้ energy ในเซตนี้มันมีใครที่ต้องการจะให้พวกคุณเหมือนแบบว่า hang hang in there อดทนกับฉันนะเธอ อดทนกับฉันนะที่รัก พวกเธอคือคนที่เป็นคนที่หมายให้บอกว่าถ้าพวกเราผ่านทุกอย่างกันไปได้ หรือแม้กระทั่งถ้าพวกเรากลับมาหากันได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเธอกับฉันทนกันไปได้ เธอคือเหมือนแบบคนที่ฉันอยากจะมีชีวิต คนที่ฉันอยากจะเป็นแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่มี commitment กัน เป็นคนที่อยากจะเป็นแบบเป็นสามีภรรยากัน หรือเป็นคู่รักกัน เป็นคนในอนาคตของกันและกัน เป็น future เป็น future wifely เป็น fil เอ่อเป็น future husband อะไรแบบนี้นะคะ มันมีพลังงานอยู่ใน energy ตรงนี้ อืม มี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  ไพ่ในกองไพ่มีพลังงานเจ็ดเหรียญด้วย มันเป็นการมองและประเมินสถานการณ์กับบางอย่าง แล้วการคาดหวังกับอะไรบางอย่างด้วย คาดหวังของการได้ยินอะไรบางอย่างจากใคร คาดหวังกับการที่มีอะไรบางอย่างเข้ามาอย่างรวดเร็ว คาดหวังอะไรบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการอย่างเช่นใครบางคนอยากแบบอยากเจอใคร อยากเจอใครเร็วๆนี้ ใครบางคนอยากให้ใครบางคนกลับมาแบบเร็วๆนี้ ใครบางคนอยากได้ยินอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ ใครบางคนอยากมีการเคลียร์ใครบางคนเร็วๆนี้อะไรแบบนี้คือมันมี energy แบบนี้ตรงนี้นะคะอ่าโอเคเรียบร้อยอ่าก็พลังงานเซตนี้เสร็จ ก็ฝากทุกคนนะคะ <laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้แล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper สวยๆเสร็จแล้วลูกทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ไอ ดี โอ แซด นะคะแล้วก็ I know I know ใครต้องการสมัครสมาเป็นเป็นสมาชิกช่องก็สมัครได้ แล้วก็ใครต้องการจะ support ช่องตรง thanks ในแต่ละคลิปมันจะมีคำว่า thanks นะคะ ให้กด support สามารถ support ได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยาก support สนับสนุนช่องกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ มีคนอ้าวอ้าวมีคนดึงผม เอเดน เอเดนลูกโอเค bye bye นะคะทุกคน รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย